การที่จะเปิดเส้นทางบาลีให้กว้างเนี่ยต้องใช้ขันติบาร,รมีเสริมเพื่อเกิดความวิริยะอุตสหาหะต่อเนื่องเรื่อยๆมีความอดทน การศึกษาภาษาบาลีนั้นมันพิสูจน์สติปัญญาคนคนธรรมดาเนี่ยเรียนบาลีไม่ได้แต่ว่าต้องขดเป็นคนพิเศษเพราะฉะนั้นอยากเป็นคนพิเศษต้องยกจากคนธรรมดาให้เป็นคนพิเศษมีความเพียรมากกว่าปกติมีความอดทนมากกว่าปกติมีปัญญามากกว่าปกติและปัญญาพิสูจน์ได้จากไหน ผมพิสูจน์จากความจำส่วนหนึ่งความเข้าใจส่วนหนึ่งบางครั้งนี่นะฮะนักเรียนที่มาจบจบป6กมาเนี่ยอ่านหนังสือแทบไม่ออกแต่สติปัญญาเขาดีผมผมดูที่ผมรับนักเรียนแล้วก็ผมสอนประโยคหนึ่งสองมานี่บางรูปเนี่ยมาก็แทบจะจับมือเขียนก่อไก่เขาไข่แต่พอเขารู้ภาษาไทยแล้วเนี่ยความจําเขาดี ความจก็ดีความเข้าใจก็ตามมาได้นั่นหมายความว่าเขาก็สมองดีนะแต่ว่าอ่านหนังสือไม่ออกเท่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้มีความสนใจในการเรียนแต่เบื้องตน้นอันนี้นะครับ<ค><ค>ก็ปัญญาสุดท้ายทุกอย่างบาร,รมีทุกอย่างเนี่ยจะอยู่บนฐานของอธิษฐานบาร,รมีคือความตั้งใจเพราะนั้นได้ธรรมะความตั้งใจนี่เป็นฉันทะหรือว่ากัตตุกร,รมยาตาฉันทะอย่างยิ่งที่จะทำให้พวกเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้